ครับมีเทอร์โบส่งมาเช็คหนึ่งลูกวันนี้นะครับเป็น กาเลต เอ อาร์ ห้าสิบ ใช้งานได้ประมาณ เดือนกว่าๆสองเดือนประมาณนี้ครับ ลูกค้าบอกว่ามัน มีอาการรั่วหน้าครับมีคราบน้ำมัน ครับก็มีคราบน้ำมันแบบนี้ นี่นะครับน้ำมันมันก็กระเด็นออกมาทาง ทางท่อดันของเทอร์โบนะฮะ แต่ตัวนี้สังเกตอาการภายนอกนะครับยังไม่ได้ล้าง ตัวนี้อาการใบหลังแห้งดีนะครับ ใบหลังแห้งดีไม่มีคราบน้ำมันแต่จะมีคราบน้ำมันที่ ที่ตัวด้านทางฝั่ง ไอ ดี อย่างเดียวนะครับ นี่นะกล้องไม่ค่อยชัดขออภัย ตัวนี้สังเกต อาการเบื้องต้นนะครับ ไม่แน่ใจว่า จะมาจาก กรองอากาศเปียกหรือเปล่าสังเกตจากตัว หน้าใบเทอร์โบตรงนี้นะครับ หน้าใบเทอร์โบตรงนี้นะครับมันจะมีคราบน้ำมันติดอยู่นี่นะ เนี่ยครับเป็นคราบน้ำมัน แล้วก็ อีกจุดหนึ่งก็คือ ด้านฝั่งขาเข้าของตัวท่อท่อดูดอากาศของตัวเทอร์โบนี่นะครับ ตรงนี้ เห็นไหมครับมันมี คราบน้ำมันที่เป็น แรงเหวี่ยงติดอยู่ด้าน ทางลมเข้าของตัวเทอร์โบนะครับนี่นะนี่ นะครับเป็นคราบน้ำมันติดอยู่อย่างนี้ อันนี้สันนิษฐานว่าน่าจะดูดมาจากกองกองเปียกนะครับ ผมจะอธิบายว่าถ้า อันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นเครื่องเช็คให้ลูกค้าดูนะครับว่ามันรั่วจริงไหม หรือว่ามันดูดมาจากกองเปียกนะครับก็จะมีได้สองอาการคือหนึ่งเทอร์โบมันซึม นะครับหรือว่าอาการที่ที่น้ำมันมันกลับลงเครื่องไม่ทันนะ หรืออีก อันหนึ่งก็คือมันดูดมาจากกองเปียก นะครับแต่อันนี้สันนิษฐานคร่าวๆว่ามันน่าจะดูดมาจากกองเปียก นะครับแต่ถ้าเป็นเทอร์โบซึมจริงๆนะครับเทอร์โบซึมจริงๆน้ำมันมันจะไหลออกมาทาง เดี๋ยวนะ น้ำมันมันจะไหลออกมาทางช่องนี้นะครับรอบๆนี้เลยนะครับ น้ำมันจะไหลออกมาทางรอบๆนี้แล้วก็กระเด็นออกด้านข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็จะกระเด็นมาเข้าที่ตัว ด้านข้างตรงนี้นะครับวนออกไปเข้าท่ออากาศออกไปเข้าเครื่องนะครับ นี่คือลักษณะเทอร์โบรั่วซึมนะครับที่น้ำมันจะออก จากแกนมานะครับก็คือออกจากแกนก็คือออกจากตีนใบตรงนี้เอ้ยออกจากฐานใบตรงนี้มาเลย นะครับ ถ้า เทอร์โบมันรั่วครับน้ำมันมันจะไม่สามารถย้อนลงมาที่หน้าใบตัวนี้ได้เพราะว่า คือหลักการทำงานของเทอร์โบใช่ไหมครับมันจะดูดอากาศจากทางหน้าเทอร์โบทางนี้ นะมันจะดูดอากาศจากทางฝั่งบานหน้าใบทางนี้นะครับดูดอากาศทางหน้าใบแล้วก็ ลมมันก็จะถูกขับเคลื่อนมาอย่างตีนใบนะครับแล้วก็ ผ่านมายังร่องลมตรงนี้นะครับเพื่อไปเข้าสู่ห้องเผาไหม้ นะดังนั้นตัวน้ำมันนะครับมันไม่สามารถที่จะย้อนอากาศได้ นะครับเวลาอากาศวิ่งเข้านี่ปุ๊บน้ำมันมันรั่วออกนี่มันก็ต้องไปตามแรงอากาศถูกไหมครับ น้ำอ่าน้ำมันมันไม่สามารถวิ่งย้อนอากาศขึ้นมาทางหน้าใบเทอร์โบได้นะครับหรือว่ามันก็ไม่สามารถที่จะย้อนมาทางนี้ได้ นะครับย้อนมาทางตัวท่อทางนี้ได้นะครับ นี่นะอันนี้เป็นหน้าเทอร์โบใช่ไหมครับ หน้าเทอร์โบ เวลานั้นอากาศมันดูดเข้าทางนี้ถูกไหมครับอากาศมันดูดเข้าทางนี้ปุ๊บน้ำมันมันไม่สามารถแบบย้อนขึ้นมาทางปากดูดได้นะครับแต่น้ำมันมันจะรั่วมาทางนี้ครับรั่วมาทางออกทางนี้ นะ นะครับอันนี้คืออาการที่จากรั่วจากตัวเทอร์โบนะครับแต่อันนี้เราสันนิษฐานเบื้องต้นก่อนนะจากจากตัวคราบน้ำมันที่ติดอยู่ ที่ตัวเทอร์โบนะครับว่ามันมีอาการแบบนี้นะครับอาการคราบน้ำมันที่มันติดมาจากตั้งแต่ฝั่งขาเข้า แบบนี้นะครับนี่นะ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองขึ้นเครื่อง test ให้ดูครับว่ามันออกไหม เราเปิดฝาตัวนี้นะครับแล้วก็เช็คเครื่องดูเลยว่ามันมีน้ำมันกระเด็นออกมาไหมถ้าสมมุติพรุ่งนี้นะครับมันมีคราบน้ำมันที่มันกระเด็นออกมาจากตัวฐานใบตัวนี้นะครับแสดงว่าตัวนี้แหวนอาจจะสึกแล้วนะครับน้ำมันมันก็จะกระเด็นออกทางรอบนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้จะขึ้นเครื่องแล้วก็ จะสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่งว่าถ้ามันรั่วมันจะเป็นยังไงนะครับ